เนี่ยแหละรออยู่
เอ อไม่ไม่อ้วนมากเกินไปเพราะว่ามีผักมีเครื่องปรุงให้ได้สนุกสนานกันในการปรุง
เออเออได้ยินคำว่าแซ่บนี่ก็อดไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ย
พอพอพอไปเลยไหม
อืม ไปเลยดีกว่าค่ะไปชมกันเลยค่ะว้าว
เออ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 
You know, it's Friday night. Just bounce to this.
หน้ารามตอนพบค่ำผู้คนจอแจจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะสาวใต้หนุ่มใต้ที่ชื่นชอบการรับประทานขนมจีนน้ำยาใต้ หากกำลังมองหาร้านขนมจีนเราขอแนะนำร้านขนมจีนเส้นม้วนร้านนี้เลยค่ะ
แล้วเนี่ยเมื่อรู้ทั้งรู้แล้วก็ปล่อย เริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยมันก็รักไม่ใช่น้อยเข้าใจหรือยังหรือยังเธอ
หน้าตาแบบนี้นี่แหละค่ะขนมจีนเส้นม้วนเราอาจจะคิดว่าแปลกแหวกแนวขนมจีนทั่วไปแต่รู้ไว้ซะนะคะว่าขนมจีนเส้นม้วนแบบนี้มีมานานตั้งแต่โบราณแล้วค่ะแถบดินแดนแหลมมลายูนู่น แต่ว่าผู้ที่นำสูตรนี้เข้ามาในกรุงเทพคือสาวใต้จากจังหวัดนราธิวาสตาคมคนนี้
คือขนมจีนธรรมดาเนี่ยส่วนมากน้ำแกงเขาจะไม่เข้มข้นแต่ทางร้านเนี่ย ทำน้ำแกงพิเศษก็คือจะเข้มข้นกว่าที่อื่นเพื่อที่ให้เกาะกับเส้นม้วนได้ดีอะค่ะคือทางบ้านเนี่ยเขาจะกินกับแกงกะทิอยู่แล้วแล้วก็คุณแม่เป็นคนสอนทำเส้น แล้วก็สูตรน้ำแกงด้วยเวลาลูกค้ามาเขาจะเอ๊ะให้แนะนำเป็นอะไรเราก็เลยบอกว่าลองเป็นแกงกะทิไหมเพราะกะทิมันจะเกาะเส้นม้วนได้ดี
ขนมจีนที่ไม่เหมือนใครบวกกับน้ำแกงรสชาติจัดจ้านถึงอกถึงใจแบบนี้แถมราคาก็เหมาะสมไม่แพงเกินไปราคาหน้ารามแบบนี้ไม่ต้องมีหนุ่มใต้คมเข้มหรือหนุ่มอีสานหล่อเหลาหรือจะเป็นหนุ่มเหนือขาวใสสาวๆหลายๆคนก็พร้อมใจไปรวมกันหน้าร้านโดยพร้อมเพรียงกันกระเจ้าแหมก็เห็นภาพแล้วก็แอบกลืนน้ำลายขนาดนี้แล้วนี่คะ และนอกจากจะรับประทานกับน้ำแกงต่างๆแล้วมาร้านขนมจีนเส้นม้วนร้านนี้ขอแนะนำอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่อยากจะให้สั่งมาลิ้มลองกันนั่นก็คือเมี่ยงคำขนมจีนเส้นม้วนจานนี้ค่ะ
เมี่ยงเส้นม้วนนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเอาเอ่อ เลือกเลือกผักกาดนะคะที่มีขนาดพอคำใช่ไหมคะเอามาจัดเรียงพอคำ
You know, it's Friday night.
วิธีการทำเมี่ยงนะคะก็คือเราจะตัดพอคำนะแล้วก็วางบนผักกาด ทั้งหมดจะเป็นห้าชิ้น
คอยไว้เร่งไม่ค่อยไหวใจมันทะ
แล้วก็เราก็จะวางกุ้ง
ขึ้นมารังไว้ฉันหยุด ฉันไว้ไม่ทัน
เมี่ยงจะคิดค้นเอาเองอะค่ะไม่ไม่ไม่ได้เป็นสูตรก็คือมามาประยุกต์อีกทีหนึ่ง เครื่องเคียงก็จะมีเป็น กระเทียม พริก ขิง แล้วก็ตะไคร้
ในเมื่อรู้ทั้งรู้แล้วก็ปล่อย เริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยมันก็รักไม่ใช่น้อยเข้าใจหรือยังหรือยังเธอ
สำหรับเมนูทางร้านนะคะก็คือ จะมีเกี๊ยวไก่ทอดกรอบแล้วก็เมี่ยงเส้นม้วนแล้วก็ยังมีอาหารตามสั่งแล้วก็ เรายังมีอีกสามน้ำแกงให้ลูกค้าเลือกนะคะก็ เขียวหวานข้าวหมูย่าง ไตปลาแล้วก็น้ำพริกกุ้งสดอะค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะทานเลือกแล้วแต่ชอบจริงๆแล้วเส้นม้วนเนี่ยต้องกินให้เข้าถึงน้ำถ้าน้ำน้อยเนี่ย จะรสชาติจืดที่ตั้งร้านนะคะจะอยู่อพาร์ตเมนต์นิชาเพลสนะคะก็จะเลยซอยยี่สิบเจ็ดมาสักประมาณห้าสิบเมตรก็จะเห็นเสาไฟฟ้าสีแดงสามารถเลี้ยวแล้วก็จอดรถฟรีได้เลยหนึ่งชั่วโมงแรกชั่วโมงถัดไปเสียค่าใช้จ่ายเปิดสิบเอ็ดโมงปิดสองทุ่มค่ะทางร้านนะคะจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายการเพื่อเธอนะคะถ้า ระบุมาว่ามาจากรายการเพื่อเธอจะลดให้เลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อยากลิ้มลองรสชาติขนมจีนเส้นม้วนปักษ์ใต้สูตรโบราณโดยฝีมือสาวสวยท่านนี้ เชิญกันได้เลยนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ต้องไปชิมแค่อาหารอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขามีเจ้าของจับจองแล้ว ห้ามหนุ่มๆคิดขายขนมจีบเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนน้ำยาขนมจีนราดหน้าได้นะคะ
I just can't stop loving you. I just can't love nobody else but you. Guess you know my love is so true.
โอ
โอ้โห
้
เฮ้ยขนมจีนเส้นม้วนอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าปลาหมึกทำไมที่ร้านนี้ให้ปลาหมึกเยอะจังเลยขนมจีนน้ำยาปลาหมึก
นึกว่าแล้วก็นึกว่าให้กินน้ำขนมจีนกับเส้นก๋วยจั๊บตอนแรก
เออ
ใช่เออ
แล้วตักเอา
นะคะ
เก๋ๆต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
ตายละ
ไปลองต้องไปลอง
เมนูเขาเลย